สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพี่ไฟในยามเย็นเนาะวันนี้ผมได้มีโอกาสเราไม่ได้ทำคลิปลองขับแบบรถมาถึงร้านรีวิวลองขับมีนานแล้วเนาะเพราะว่ายังไงก่อนเราแบบ บางทีก็ติดธุระติดอะไรเนาะวันนี้จะมาทำคลิปลองขับให้ดูนะครับวันนี้ได้เอารถออกมาในยามเย็นคันนี้ยังว่างเนาะคันนี้ยังว่างครับผมเอกสารครบพร้อมโอนบวกป้ายทะเบียนทรงตรอนะครับผมนะงานสองงานสีใครได้ไปคันนี้คุ้มครับผมเขาไล่น็อตทองมาด้วยนะเห็นไหมเนี่ยวันนี้ไม่จะสตาร์ทลองขี่ให้ดูเพราะว่ายังไม่ได้ทำคลิปลองขี่เนาะ
ใช่ค่ะ
มีแค่คลิปสตาร์ทเฉยๆนะครับผมเราจะมาทำคลิปลองขี่ให้ดูนะครับสำหรับคันนี้ ดันแค่นี้เอง คันนี้เนาะเดี๋ยวมาอยู่มุมนี้ดีกว่าเวลารถสวนมาจะได้เห็นนะครับผมนะ
คันนี้ก็ซ้อนสองได้นะคะ
ตอนสองได้เพราะเป็นทรงตะรอยครับไม่ได้แต่งอาร์มเจาะอาร์มอะไรนะผมเป็นทรงแบบขับขี่ใช้งานเนาะหรือว่าทุกคนอาจจะว่าถ้าเกงท่อดังก็มันจะมีจุกลดเสียงก็ไปหาซื้อใส่ก็ได้หรือไม่ชอบอาจจะเปลี่ยนเป็นท่อเดิมก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับแต่ว่าเราให้เป็นแบบนี้ไปแล้วนะเอกสารครบพร้อมโอนคันนี้ทรงตรอพร้อมขับขี่ให้ดูแล้วขับขี่ได้นะครับผมนะคันนี้ราคาเท่าไหร่ก่อน
ใช่ค่ะ 19,500 บาทค่ะ เล่มเขียวเอกสารครบพร้อมโอนบวกป้ายทะเบียนนะคะ
คุ้มๆเลยนะผมคันนี้ออกห้างใหม่มือหนึ่ง40,000กับ50,000กว่าบาทลูกค้าได้เป็นในราคานี้ถือว่าคุ้มนะครับผมนะใครสนใจทักแชทเข้ามาได้นะช่องทางแฟนเพจ Facebook พี่ฟายมาแล้วครับผมชื่อบัญชีต้องเป็นร้านไฟมาแล้วเท่านั้นครับผมเนี่ย